ตายไปตั้งไป
ไปแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะ จากบ้านพี่ปี
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
มามามาแม่ไปแล้วลูกหละ
แม่ไปแล้วลูกหละเก็บขยะยังแกแม่อยู่เนาะลูกหละ
<laughs> ไปไป อ่าไปแล้วนะคะ
ไปไหนล่ะ
ออกกำลังกาย
เดี๋ยวจะให้น้องเกลือขึ้นแบบนี้แหละ
<laughs>
นั่นหางสี่เจเดเจเดไปอีกแล้วไป
หนีไว้หนีไว้ <laughs> ป้อนป้อนให้กินเรื่อยทั้งทึ่ง เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินไปแล้วนะคะ สาวอุ้มกับแม่ฟ้าใสออกกำลังกายค่ะมื้อนี้ เก่งแล้วเก่งแล้ว ย่างตรงๆได้ไหมเนาะ ย่างงวกซ้ายงวกขวาอะไรแม่ เอาเอาให้กินทั้งเทิงให้กินป้อนเรื่อยเอออ้อยไว้ อ้อยไว้อ้อยไว้ ฮะ บ่เป็นหยังดอกมีตังบ่ได้มา เขาบ่ตื่นดอกเพราะว่าเขาส่วนมากก็จะวนมีตัง มีตังไปบ้านแล้วมีตังย่าน สาวอุ้มกับ แม่ฟ้าใสนะคะออกกำลังกาย หางกะซีเนาะคุณนาย เอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกขอกินน้ำพี่ไป เออไป เฮ้ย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  <laughs> นี่ไว้นี่ไว้ อย่าเข้าป่า <laughs> น้องป้ายังไม่เก่งนะคะ บ่ท่านบ่ท่านเคยขี่ปานใดเนาะค่ะก็ขี่อยู่แต่ก็ว่ามีพอคุ้ม แต่ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ฝึก ครูเฟด เอาลงหม่องใดก็ลง <laughs> ไปไปไป ตื่นเด็กน้อยแล้วเด็กน้อยห้องอยู่ทางหน้าแล้ว <laughs> เด็กน้อยห้องอยู่ทางหน้าพู้นแล้วตื่นนี่หยัง <laughs> โอ้ย <laughs> เลี้ยวนี้ก็ได้เลี้ยวนี้ก็ได้ เอาไปได้บ่ล่ะ <laughs>
หัวขางหันมันหมุนนะแม่
เออเอา
หัวหมุนเดินมาเดินมา หัวขางพุ่งทางซ้าย
เออ
ทางซ้าย
พ่อก็ลงไปบ่ะ
หันมา
หันมาหันมาเออไปนี่ไปป้องนี่ละใกล้บ้านเฮา <laughs> ต้องย่างซุมือแล้วบ่ได้แล้วนี่
โอ้ยอย่าห้องไม่ได้ไม่ห้องน้ำ
<laughs> อีหล่าอย่าห้องอย่าห้องอย่าห้องแม่ห้องน้ำ โอ
ไปนั่น้ละห้องกันน้องก็ห้องน้ำ
ย <laughs> ฮะพี่ไปห้องติ เออเอาเอา <laughs>
ไปห้องไหม
ครอบครัวมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> อันแม่ก็ซ้ำสาวซ้ำหน่อย
ว่าว่า
อันพี่พี่ไปห้อง
อย่าห้องไหมไปอย่าห้อง
สาวอุ้มก็ห้องลายจะห้องแม่ <laughs>
หาคนไว้
เออกดไว้กดไว้นี่ไว้สิตกได้ <laughs> ต้องฝึกนะคะ
จับเชือกเลย นั่นเชือก
เออ โอ้ยเนาะ <laughs> พี่ห้องน้องก็ห้องคือกัน ไป <laughs>
จะห้องไหม
พี่ป้ายหามห้อง
ห้องไม่ได้เดี๋ยวห้องห้องมันนำ
<laughs> นกอีเอียง
มันอยากห้อง
เห็นพี่ห้องก็อยากห้อง แม่ก็คือสาวซ้ำหน่อยนี่แหละค่ะพี่น้องกรีดกาดกรีดกาดคือกัน
ที่เจอ
โอ้ย
มันกันกัน
เก่งแล้วเก่งแล้ว มือนี้ได้ซ้ำนี่มือหลัง
ไปขอออก
ต้องย่างไกลกว่านี้
ขอออก มือขอ ขอที่แหหนูกกหัวแห กกพี่ตาพี่นะไปพี่นะเออเนี่ยดึงเลย เออดึงเออนั่น
ไปไป <laughs> พี่ฝ่ายพาเที่ยว พาเที่ยวอ้อมๆนี่แหละไปไกลบ่ได้เบิ่งหาง <laughs> สังเกตหางทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> หางสีเกเดเป็นตาเอาบ่อยู่ <laughs> โอ้ย <laughs> เตรียมระวังปิดนี่แล้ว <laughs> ท่านกับท่าน
ลงไปไหน
ไปไปไปหอดบ้านเขาจังคอยลง นั่นนั่นเบิ่งเตะเตะลูก แม่ได้เตะเตะขี้ดินเตะตะติบตะเด่น แม่นี่ปันเช้าซ้ำหน่อย ไปไป
ไปไปกันดิไป
อืมไปกระดิกน้ำนาเลย นี่ไว้น้ำยันน้อง
ไปกันดิไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังเลยน้ำหนาแม่เลยไปเลย คนเก่งเก่งแล้วไปบ่ได้ไกลดอกพี่น้อง เบิ่งแม่เขาหางสี่อย่างเดียว ไปไป ไปแล้ว <laughs> สิพาบิน สิพาบินทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> เอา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 อยู่บ่ <laughs> โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลาหนีบไว้หนีบดีๆ คือคักคือคักแห้ง ลงได้บ่นี่ <laughs> โอ้ย เฮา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  <laughs> ลาจับดีๆเด้อจับดีๆเด้อ พี่นาพี่นารถนี่แหม่ลงรถก่อน <laughs> เออ เอา นอนลงนอนลง <laughs> ฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ผูกสาวอุ้มไว้แล้วนะคะ ก็สิผูกทำความสะอาด เพื่อสิ ได้ เขานอนเนาะค่ะอันนี้ตรงบริเวณแม่เขา ผูก ผูกย่ำ ย่ำกลางวันเนาะค่ะ ก็เลย สิ ต้องทำความสะอาดก่อนค่ะในสาวอุ้มก็สิผูกหมองนี้แหละค่ะผูกนอน
เป็นไดนี่แล้ว
มาดูของฝากนะคะ ขอบคุณสำหรับของฝากที่มีมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ ซื้อหยังล่ะ
อันนี้ของคุณ สะ สะสิธร
อืม สศิธน
อืม
ขอบคุณนะคะ คุณสศิธน
อันแรก
อันแรกนะคะ ลุ้นดูว่าจะเป็นอะไร
เขาบอกกรุณาอย่าโยน
อืม
ระวังของแตก ขนมอาลั่ว
โอ้ ขนมอลัว
รั่ว
โว้ย คุณนาย
ขนมอาลั่ว
มีจักอัน
สองอันคือกันเลย
สองอัน
อืม
อันนั้นนี่หยัง
Power Bank
โอ้ power bank แล้วอีกอันหนึ่งอหยังอัน
ที่ผมบอก
โอ้ ของ ของพี่นัท
รบกวนฝากให้ข้าวหอม
โอ้ ของพี่นัทค่ะ ของฝากจากพี่นัทนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ขนมอลัวโอ้ อันนี้จะเอาไปฝากข้าวหอม
ตัวนี้เลย
อืม เอาไว้ก่อน เปิดเบิ้งขนมอลัวเป็นจังได
บ่เคยเห็น
ไปเคยกินบ่
เอาว่างไว้ข้างล่างตัวนี้
อืม
ขนมอาลั่ว อือยังติดมือไป
ขอบคุณนะคะ ขนมอลัว
ผู้ใดรัว ไม่เห็นปะจ๊ะ ไม่เห็นปะ
ใช้เปิดทางหนามาเบิ่ง โอ้
คือดอกไม้เลยนี่
คือดอกไม้
มันมันคือดอกไม้ดอกไม้เลย
นี่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ
ซิมบ่
ขอบพระคุณ
ค่อยซิมบ่
ซิมเบิ่งวะน้องไปกับซิมเบิ่งวะ <laughs> เปิดเบิ่งหนาเป็นอย่างยังปิดคักแต่
เดี๋ยว ขนมอาลู่อ่ะ มันแข็งบ่บ่แข็งเลยวะ
<laughs>
เฮ้ย
เล่น เอาซิมมึง
มันนิ่ม
แซ่บบ่ มันมันติ
อืมครับ
แซ่บแซ่บเอาเปิดกล้องนั่นเบิ่งกล้องข้างใต้ เอาตัวนั้นว่างลงก่อน ขอบพระคุณนะคะ พี่นัท ขนมอลัว แม่ก็บ่เคยได้กินหรอกค่ะหรืออาจจะเคยกินรสชาติก็บ่ฮู้คือกัน
ไม่ค่ะคือกินเลยร่อน
นะ
เออ
เป็นจั่งใดมันมัน
มันแบบแบบมันมันอืมไม่ขายมาก
อืม เอาไว้จักอันหนึงไว้ถ้าให้สาวอุ้มซิมนำแหน่
อืมไม่ไหนไปกินผักกันแล้ว
อันนี้เพิ่นมาแต่ไส
บ้านขนมยัดอีบ่ยาอีบ่ขนมมันบ่
อืม บ้านขนมเอาเปิดเบิ่งขนมอีกแล้วเพิ่นว่า
ไปพวกเขา
กดแห้งๆอิหยัง
คือกันหมดเลย
อืม โอ้ เป็นขนม ของของป้าเจี๊ยบนะคะ ตัวนี้ขอบพระคุณนะคะป้าเจี๊ยบถึงแล้วนะคะ เอาไปให้สาวอุ้มเบิ้งเพิ่นว่าให้สาวอุ้มซิมเบิ้งเปิดออก แล้วก็เอาตัวนั้นไปนำสาวอุ้มสิกินเป็นบ่ขอบพระคุณนะคะ เป็นของฝากจากป้าเจี๊ยบ ส่วนตัวนั้นก็เป็นของพี่นัทนะคะไปแล้วนะคะ จะให้น้องป้ายเอาไปให้ชิม ทั้งขนมอร่วยแล้วก็ขนมเขาอีหยังก่อนนี่
เขาจาก
เขากระยาสาก
เขาก็จะสัก
ให้สาวอุ้มชิมนะคะป้าเจี๊ยบ และของพี่นัท
เขาชิมหรือบ่
ขอบพระคุณมากๆนะคะไปกับซิมมึงว่ะโอ้ยพี่ก็อยากซิมเสียบบ่
เขาชิมบ่ได้บ่ เราเป็นคนได้บ่
หวานบ่ เอาเทละน้อยเป็นหยังบีให้น้องว่าเนาะใส่มื้อนั่นก็สิหักถิ่มมื้อตัว
เอาใจก่อนเอาใจก่อนอืมเห็นบ่เนี่ย
กินบ่
กินอยู่
เออนั่นเด้ขนมตัวนั้นเด้
นั่นเลยหายเดี๋ยวกินตัวนี้มันก่อน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้าเจี๊ยบ ขอบคุณสำหรับของฝากแล้วก็ขนมของพี่นัท เอาให้ชิมดูกินเป็นบ่
มีการบดอีก ไม่อยากบด
<laughs>
แสบคนนะ
ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุขคนค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ลงมา
สวัสดีครับ